เอากุ้ง
กินกับส้มตำ
เออ กินส้มตำแต่ <laughs> ผู้เดผักอยู่ผู้เด ผักเซน้ำอยู่ผู้นั้นมันมีผักกาดขาวแล้วก็มีถั่วพูแล้วก็มีผักขั้นจอง หมอฟูเดอร์ ฟูดรวงรวงนะจ๊ะ เออ เบิดนะคะ เอาเท่าอันเจ้าได้ซอยอัน หมูยอเบิดบ่หมู่บ้านนี่
ใช่มันเหลือน้อย
เหลือเออเหลือน้อยๆแต่ก็ใส่ซ้ำนี่ละ เออ เท้าต่ำกัน แต่ขนมเส้นเพิ่นเฮ็ดแม่บ้านดอกยากสิเฮ็ดดอก
มันเขียนว่ามัน
อืม
อันนี้เครื่องนี่อ่ะ นี่อ่ะเบิร์ด
พูนโลนเออ
ตอนนั้นไม่ยากเลยหอยที่สวย
ก็เฮ็ดให้มันสวยละสู่
เอาน้ำยา20 บาท
น้ำยาเอา7คูณ11น่ะตักอะจัน20 บาท
เลย
บ่ฮ้อนเด้อพอดี อากาศพอดีเด้อแบบนี้
อันนู้นเสียจังสันกัน
7 คูณ 11 นะจัน 20 บาทเต 20 บาทแม่นบ่ ตีนไก่สองตีน แล้วก็เบิ่งเอา กับก้อนเลือดสองสามอัน แล้วก็นอกนั้นก็ลูกชิ้น แล้วก็น้ำยา ให้มันสิหลายๆ โลดน้ำยานะ ตีนไก่สองตีน แล้วก็อันก้อนเลือดอะสามก็ได้ แล้วก็นอกนั้นก็ลูกชิ้น เบิ่งเอา นอกนั้นก็น้ำบัดทีเนี่ย น้ำหลายๆ โลด สาวน้ำเฮ็ดดอก แม่หยังแพทย์
อันนี้ใส่ก่อนเด้อ อีกบ่ ไม่ใช่
โอ้ย เอาอีก เอาอีกโลด มาขายน้ำยาบ่ต้องแพง <laughs> ขายโลด ว่าแต่ลูกค้าได้กินอิ่ม มันเลิศแล้ว โอเค เคผ่าน เลิศ ขายโลด